นอนเรามาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นรูปหล่อฤาษีนะครับเนาะวัดถ้ำเขาฤาษีนะครับเนาะเขามายอจังหวัดปัตตานีรุ่นแรกนะปี2495เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะ รู้แล้วนะครับเนาะ2495เราก็ดูเนื้อหานะครับผมนะนี่นะครับ เก่าถึงยุคนะครับผมนะเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นตารางนะครับผมนะแล้วดูความเก่านะครับผมนะนี่นะครับ ตะไบนะครับเนาะตะไบก็ถึงยุคนะครับเนาะนี่นะครับ เก่านะครับเห็นตะไบอย่างเงี้ยผมนึกถึงนะครับนึกถึงหลวงพ่อเดิมรุ่นพงศิลป์น่ะลูกไอ หลวงพ่อเดิมรุ่นยายพวงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนาะเก่าถึงยุคนะครับ เพราะพอเดิมรุ่นพงศิลป์ก็นะครับเนาะ2493 2494อ่ะนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ใกล้ๆกันนะครับเนาะ นี่นะครับก็ดู เห็นไหมครับ หล่อโบราณนะครับเนื้อหาก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆแบบรุ่นยายพวงรุ่นพงศิลป์นะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับมีฟองอากาศนะครับหรือเม็ดหูดนะครับเนาะหล่อโบราณนะวิ่นะครับเนาะ ตะไบข้างนะครับเนาะด้านหลังนะครับผมนะครับ แล้วก็เห็นไหมตะไบเก่านะครับผมนะ ครับ ก็ นี่นะครับเนาะด้านหน้านะครับ นี่นะครับตะไบข้างนะครับผมนะแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่นะครับตะไบเก่านะครับผมนะ นี่นะพี่นะแล้วก็ ดูรอยตะไบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะตะไบเก่าๆนะครับ นี่อันนี้มีรอยตะไบข้างหลังด้วยนะครับ แต่ดูเนื้อหานะครับเก่าจัดจ้านมีตารางด้านหลังนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ